โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Clan ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาทำตามสัญญาที่ได้กล่าวไว้นะครับ ก็ ที่กล่าวว่าก็จะมาเปิดของที่ one shot มานะว่าผมใช้อาวุธอะไรบ้าง ใช้ของอะไรบ้าง และใช้หินและหินสีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ จะได้ไม่ต้องรอช้าดีกว่า ก็อันดับแรกผมจะพาทุกท่านไป ดู อาวุธดีกว่า อาวุธที่ผมเอาไว้ตีม้าโดยเฉพาะนะ ย้ำว่าเอาไว้ตีม้าโดยเฉพาะนะครับ ก็เป็นอาร์เทมิสสองรูนะครับ ก็เป็นปลามืดอาร์เทมิส ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสสองเม็ดนะครับ ดาวทะลุผ่านทางกายภาพเวลสามนะครับ ก็ชุดเป็นอันติมีนะ ก็ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสดาวไม้ตายเวลห้านะครับ ส่วนเสริมก็เป็นหมวกเบเล ยัดเป็นเนโรนะครับ ดาวทะลุผ่านทางกายภาพเวลหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ผมจะพูดไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ จะต้องไปทำงานต่อละ เพราะว่า วันนี้รับจ็อบได้ไง ทำงานดึก อันนี้ก็เอาเวลาว่างมาอัดคลิปหน่อยนึง โอเค ต่อไปเสริม เสริมพูดไปใช่ไหมก็ยัดเสริมเป็นหมวกเบเล่ ยัดเป็นเนโร ดาวทะลุผ่านทางกายภาพนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไป อันนี้ก็เป็นปลีกดำนะครับ ยัดเป็น หินชุบ เอาไว้ชุบเพื่อนตอนแตกนะครับ ต่อไปก็ด้านแหวนก็เป็นกำไลมุทะลุหนึ่งรูนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะ เฮ้ย ตีม้า one shot อะ มึงใส่แหวนสองรูป่ะวะ คืออะบอกนะ ไม่ต้องใส่แหวนสองรูก็ได้ แค่ คุณ มีปลาปลามืดสองรู แล้วคุณเวล status เสริมอะให้ ให้มันค่อนข้างสูงอะให้สักร้อยร้อยบวกอะคือให้มันเยอะเข้าใจป่ะคือเวล status ให้มันเยอะๆเข้าไว้เข้าใจไหม คือเรามีปลาสองสองรูคือปลามืดสองรูก็พอเราไม่จำเป็นต้องไปเอากำไลมุทะลุสองรูคือ มีรูเดียวก็สามารถ one shot ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยนะ โอเค ผมก็ใช้เป็นกำไลมุทะลุหนึ่งรูนะยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสดาวสกลินเวลสี่นะเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปที่ผมเปลี่ยนแปลงจริงๆก็คือด้านหินนะครับ หินสีนะก็คือ หินสีของผมอาจจะเปิดเป็นสองหน้านะ หินสีผมจะเปิดเป็นสองหน้าก็คือ ก็คือหน้าแรกก็คือมาตรฐานของมันที่ผมเน้น เอ ที เค ก็คือเอาไว้ตีพวกบอสทุกอย่างก็คือตีรวมกันหมดอะ ตีแม่งมั่วหมดก็คือหน้าแรกคือ หน้าแรกผมจะเน้น delay คือหินเคอร์ทินเนี่ยจะเน้น delay ก็คือลบ delay เข้าใจไหมอ่าแล้วก็ วันเทียอูเบลซาเซลเอนิน่าคือเน้น เอ ที เค นะคือหน้าแรกผมจะเน้น เอ ที เค กับ delay นะคือหน้าแรกนะ หน้าสองก็คือหน้าสองผมเปิดหน้าหน้าก็คือกด ignite ครบนะโอเค หน้าสองผมใส่เป็นบีฟล็อกวันเทียอูเบล เอมิน่าเอมิน่าสองนะครับ ส่วนวันเทียเนี่ย ถ้าใครจะจัดเซตตีม้าตามผมนะก็คือวันเทียผมไม่แนะนำให้ใส่นะ ผมแนะนำให้ใส่เป็นซาโลสองนะครับ ก็คือโจมตีทุกธาตุบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะ option ของมันนะ แล้วก็ลบ delay อีกกี่กี่วิก็ไม่รู้นะ อันนี้ลืมนะ ที่ผมใส่เป็นวันเทียเพราะว่าผม ตอนนั้นผมยัง ไม่มีเงินเข้าใจว่าตอนนั้นยังไม่มีเงินก็เลยต้องไปฟาร์มวันเทียฟาร์มวันเทียโง่ๆมาใส่ก่อนเนาะโอเคก็ประมาณนั้น เดี๋ยวถ้าผมมีงบผมก็จะเอา ซาโลสองมาใส่แทนวันเทียนะ ก็คือนักฆ่าที่โจมตีถ้าจะแรงกว่านักฆ่าที่โจมตีแบบ เอ ที เค เยอะนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะ ด้านหินสีผมก็ใช้ประมาณนี้ก็คือเน้นโจมตีธาตุแสงโดยเฉพาะนะ ที่เน้นจริงๆก็คือเอมิน่ากับบีฟ็อกก็คือสองหินเนี่ยจะเน้นโจมตีธาตุแสงโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือตีม้าแบบกระเด็นเลยนะครับ ประมาณนั้น ส่วนอูเบลก็คือเน้น เอ ที เค หน่อยเยอะเลยแหละ ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะ แต่เอมิน่าก็เยอะเหมือนกันนะ วันเทียมันจะเน้นไปทางหลบมากกว่าเนาะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะลองตีมาให้ทุกท่านดูเลยดีกว่าว่ามันสามารถ one shot ได้จริงไหม ผมก็ขอกินยาดัดลิงนะครับ ก็หนึ่งอันพอเนาะ ก็เห็นหลายๆช่องขอกินนะ ผมขอกินตามบ้างนะ เพราะว่า เดี๋ยวหมาไม่แตกไง นะ กินยาช่วยเหมือนช่องอื่น ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านหมามันเห่ามันหอนอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวขอบัฟก่อนแล้วกันเนาะ อือหือ ตะกี้พอไม่ได้เอาหินสีแบบที่ช่วยลด delay มาตีโคตรไก่ ตีไก่จริงนี่ไม่ใช่ตีไก่ดิ delay โคตรช้าลิ้นนั่งพันหมดเดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมต้องรีเน็ตแป๊บนึงนะ โอเคก็รีมันและก็เน็ตเรื่องปัญหาปล่อยเล่นหลายเครื่องเข้าใจว่าที่คือที่บ้านแบบหลายคนจัดแล้วแบบ อาเขามามาใช้มาเชื่อม Wi-Fi อีกโอ้ยปวดหัว โอเคก็ผมว่าก็ buff เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เฮ้ย buff ครบยังวะ โอเค buff ครบแล้วโอ้ยเครื่องมันโคตรกากเลยว่ะ นี่นะครับก็โอเคอันนี้ผมกินดัตลิงด้วยนะครับก็คือยาโจมตีธาตุแสงนะ โอเคก็ตีม้าเก้าแสนหนึ่งนะ หมาก็ขยันเห่าจังโอ้ คลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับม้าไม่เกิดด้วยโอ้โหแบบ อืม ปับ ฮัลโหลฮัลโหลครับ ม้าอยู่ไหมตำรวจจับไปหมดแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอาตัวนี้ดิ เฮ้ม้าไปไหนหมดวะ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากเวลม้าเพราะอย่างนี้นะครับ เกิดทีเดียวแต่หายเป็นแบบหายเป็นปีอะม้า <laughs> คลิปนี้หมามันก็จะเห่าหอนหอนทั้งคลิปนะฮะก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย ฮัลโหล อะไรเนี่ย มาไปไหนเนี่ย เกิดเยอะๆดิหัวร้อนแล้วนะ <laughs> เอ้ยม้ามันหายจริงทุกคนทุกคนเห็นไหมเนี่ย คนก็เยอะนะ ไอ้ตอนนี้ไม่เอาจะเอาม้าเว้ย โอเคเดี๋ยวผมตีให้ดูอีก สามสี่ตัวพอนะ เพราะว่าลำลำไยกับไอ้ม้าแล้วแม่งไม่เกิด พูดเนอร์ใส่แม่งเลย ขอบัฟซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเกิดแม่งเอ้ยไม่ทัน โอ้ไม่ทันอย่างเงี้ย คือหินผมไม่มีหินสีช่วยลด delay ก็จะช้าอย่างนี้แหละครับนักฆ่า ก็คือแบบเน้น damage ตีม้าอย่างเดียวเลย โห delay โคตรช้าทุกคนดูดิ อือหือแม่งเอ้ย ขอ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  ขอ โอเคเดี๋ยวผมตีให้ดูอีกสองตัวพอนะ เดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปนะตีให้ดู ถ้าติด stun ก็อยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งนะ damage ติด stun อยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งนะ อีกตัวเดียวผมก็พอละ ลำไยหมาไม่เกิด ฮัลโหล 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 เวลาผมอัดคลิปที่ไรมาไม่เกิดทุกที โอเค คลิปนี้ผมก็ มาให้ดู ของเพียงคร่าวๆประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ ก็ ติดตามกันด้วยนะ ติดตามผลงานกันต่อไปนะ ก็ อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ สำหรับใครที่ รอดู วิธีการบอดพดนะ ก็คือหลายๆช่องก็ทำกันเป็นหมดแล้วแหละ ทำกันหมดแล้ว อ่า ก็ แต่ผมก็ทำนะ เพราะว่ามี หลายท่านอยู่แหละที่ขอกันเข้ามานะ เออพี่ครับสอนบอดพดนะครับ คือบางคนบอดแล้วมันแบบชอบเดินไปตีนู่นตีนี่ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนะ คือแบบตีชิวๆเลยนะ บอดชิวๆเลยประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีข้อ เอ้ย ทุย ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ